เดี่ยวมาก
ปักลิงก์ในบ่ยหัน ปักลิงก์ในบ่
ฮะ
อยู่ไลฟ์สดปักลิงก์ได้ไหมปักลิงก์ซื้อบัตรได้ไหม
เอามันปักแล้วไม่ใช่หรอมันปักแล
หนูจะรอแต่พี่อาย
้ว
โอเค
ก็รอคิว โอ้ยทำอะไรทำอะไรทำอะไร
ไปจ้า
พรุ่งนี้ค่อยอันนี้ได้ไหม
ขอบคุณ
ค่อยใส่พรุ่งนี้ได้ไหม
มึงสู่มาเบิด
ไม่จริงนี่บ่ไม่กันเลย
ตรงไหนคะ
สุ
ฮะ
เอาทรงน่ารักน่ารักค่ะไม่เอาเรียบๆ
เอาพี่เจนี่เหรอ
แบบเฮ็ดขาแม่งสาขายังเฮ็ดไป
อ๋อ
เรียกแม่มาหน่อย พี่โด
ดูหาแมงสาบ
แม่อยู่ข้างล่าง
ซื้อบริจับแมงสาบมาใส่ไว้เลย
แม่ไหน
อุ้ยพี่นาวจะเอาเป็นมาอะไร
เอาหมดเลยค่ะ
มีพี่แม่อีไม่เลย
เอาหมดเลยค่ะว่าแต่เป็นเงิน
แม่อีเกมที่ไหน
ไม่บอก
เหรียญคนละข้าว
นี่หอดประเทศนอกแล้ว
กระดาษทิชชู่กันไหมเนี่ย
แต่ไม่ดีได้เลย
ทรงไหนพี่สาว
บีเด็กเบอร์โล
เดี๋ยวขอ
ของใครทรงโบ
ยัง
คิดก่อน
ไหม
ลงสามลง
ขอคิด
คอนเพื่อนเดว่าอัน ลูกสาวสแตมน่ารักจังขอบคุณค่ะฝนบ่ตกเด้อค่ะพี่น้อง
เลือกเครื่องเดียวกัน
แต่ว่าไม่แต่พายุเขาซื้อๆค่ะ
น้องน้ำตาลยังไม่เปลี่ยนชุดนะคะ
ใช่ไหม
ได้น่ารักมาก เพราะว่าเท่าสูงมากเบิดเสื้อ
หนูยังไม่ส่งชุดเรียน
สแตมน่ารักขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
พอแล้วมันเยอะเกิน
ไหนจะเคลียร์ออกอยู่มองหนึ่ง
ท่านผู้ใดอยากเบิ่งนะต้องซื้อบัตรไว้ตั้งเนิ่นๆแล้วนะคะเพราะว่าคนน่ะซื้อบัตรหลายแห้ง
เรียนหลายคน
แล้วก็แบบพอโตเกียวขึ้นอาจจะ
เราซ้ำนี่ลามองเลย
แอดมินเพิ่นอาจสิอนุมัติบ่ทันเด้อพี่น้อง น้ำตาลน่ารักจังขอบคุณค่ะ
เจียงแดงมันออก
นี่ไหม
เฮ็ดเกดีบอ
นี่ไหม
แก้มมันเป็นจำนะเดี๋ยวปัดให้มันนี่
พี่ธนุแบบเฮ็ดเกมาก
ปัดออกก็ได้
คุณครู
ก็เลยได้เป็นสาวรถรับส่ง
สวัสดี
เป็นสาวรถรับส่งอีอามเป็นอัน
เทียนตอนเด็กหน่อยขึ้นรถนะแม่
แมนอีอามเป็นคนขับรถ คุณไออามเป็นคนขับรถน้องน้ำเป็นคนนั้นรับส่งเด็กน้อย แล้วก็มีครูซินจัง
คิ้วข้างนอกอย่านั่นเยอะ
กับเด็กน้อย
โอ้ยคิ้วใหญ่มากจะเขียน
ก็คือโรงเรียนนี้มีเด็กสองคน
บอยไงครับให้มันแล้วเกินอีเม
พี่สแตมจำหนูได้ไหม
โอ้
จำได้ค่ะ
ไม่มีคิ้วใหญ่ค่ะเกียรติคิ้วกับไออาร์มน่ะถ้าไม่เท่าดิโป้น่ะ
โอ้ย
โอ้
พี่อาร์มอย่าตลก
ยาว เราจะไม่ได้ตัดผมเรา
บอ
โอ้ตัดอีกแล้วเหรอ
แล้วอยู่
ว่ามาสิ
ไม่หนูหน้า
น้องขอ
ช่างคนนี้เขาตัดผมศิลปินตลอดเลยนะคะทุกวัน
หนูไม่ชอบคิ้วใหญ่มาก
ยาขาวหรือเปล่า
เปลี่ยนทรงก็ตัดขึ้นตัดขึ้น
ใช่
จนผมกลายเป็นหน้าม้า
เดี๋ยวก่อนเด้อหนูคิวไปเป็นสมัยก่อนนะคะ
สมัยก่อนก็เขียนคิ้วแม่ติงต้องอยู่
คำผุนอนุมัติไวมากมันบอกคุยบัตรไปน้ำบอไปค่ะ
สมัยก่อนสมัยนะคะ โอ้ยคิ้วแบบ
โอ้จะเอาอะไรมาใหญ่หันไปดูข้างๆก่อน
เอากระหนา
เต็มวงเลยนะคะทุกคนวันนี้
หนางามเนาะ
ใช่
โอเค
พอพี่เจนี่ก็ไม่ได้ใหญ่ด้วยเนาะพี่เจนี่
อะไร
อยู่
ใครของฉันเหรอ
รู้สึกว่าน้ำตาลแต่งหนาจัดอั
ไม่ไม่ แล้วก็อันนี้
นบอกก็สร้างดูกับมูนะ
ไหนข้างบนไม่มี ข้างบนมันมีแต่นี้มันมีแต่ขนคิ้ว
ชื่นชมช่างแต่งหน้าแต่งสวยมากใช่
ไม่ เสียเลย
ปาดแก้มไปคะ
ค่ะ พี่น้ำก็ทำผมสวย
เดี๋ยวเอาข้างๆไป
รอดูเลยทุกคน
เราไปบ่เป็นอย่างที่กูถือจ้าคนเดียว
โตเกียวขึ้น4 ทุ่มค่ะพี่น้อง
พูดกันถึงสนามบินอันนี้นะ
พี่แกมเอ้ยพี่แกม
ไหนทำไม
พี่แกมเดี๋ยวหนูไปต่อเองข้างหลัง
ไม่ต้องต่อพ่อแล้วเขาเขียนคิวดารา
อีหลีคิวหาไม่ไง
เขาเขียนคิวแบบเรือเรือโอ้ยมันบอลใหญ่ดอก คนเบิงลอยเมตร
เอาสู
ป่ะ
ได้แล้ว
ซ้ำนั่นไงนะ
คนเบิงลอยเมตร
สำหรับ
ท่านซ้ำนั่นไงนะ
คุณ
โอ้ยมันไม่ใหญ่หรอกเท่านั้นนะมันสวยแล้วหนาเธอสวยกว่ามูได้บอกอยู่ตอนนี้
หนาสวยใช่นะ
คนตากับมันได้ติดอยู่
อีหลี ขนาดคนตาบ้านในตียังสวยที่สุดในโลก
โอ้ย
โอ้ยยาว
ไว้ลงแล้วค่
ยาวจริง
ไม่เป็นไรเรามัน
ะ
กับเบิ้งได้เป็นสีเอียงมาก
คนสวยไง เราทำอะไรก็ได้
มือนึงเดี๋ยวก็เห็นอันนั้นมือนึงเดี๋ยวเห็นอันนี้มาได้
แสดง1 ชั่วโมงครึ่งนะคะพี่น้องแต่ว่าแบบเบิ้งโตเกียวแล้วๆก็คือรับชมคำผุนได้จนหอดเสาเลยเด้อพี่น้องสอดแจงเลย เพิ่นก็ไล่จนหอดเสา วันนี้น้องสแตมแต่งตัวเปรี้ยวจี๊ดเลยสัน
ติดแล้วใช่ไหม
ติดขนตาไหม
ติดสิเอา แล้วแต่อันนี้หนูเอา
บ้าสุด
ฝาก
ไม่ดูเบาค่ะแหม
ชอบคิ้ววันนี้เลย หนูดูสิ
คนเฮามันบ่มีไผเขียนคิ้วงามซุมือดอก
ผิวมันงามแล้วเสื้อโหลดโอ้เสื้อบ่เสื้อสามแบบเสื้อผู้ใดเดี๋ยวนี้
ป้าทำไมลิปโยสวยจัง
คิดถึงจังคิดถึงเหมือนกัน
บอ
บ่เสื้อสามไปเสื้อผู้ใด
ค่ะ
ไม่เรียกแม่มาไหมอ่ะ
ถามก็ดู
สแตมสวยมากขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะน้องสแตมสวยจริงจ้าขอบคุณค่ะ
ไม่ต้องกรีด
โอ้ย
มันจะไม่ฟุ้งมันจะแบบ
งามบ่พี่น้องบอกมาเบิ่งดู
นิดเดียวเองไม่ปุ๊
โอ้ยสีว่าฟุ้งไม่ใจ
งามบ่ พี่น้องฝากชมช่างน้องน้ำด้วยนะว่าทำผมสวยมากพูดก็พอใช่ค่ะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
เอาละ
ตั้งนานนี้
เอาเขาชมช่างอามเลยเมื่อกี้
เขาชมช่างอาร์มไปแล้วเขาก็เลยบอกว่าให้ชมช่างน้ำด้วย
สั่งเอาไม่ไปส่ง
ตลาดออย
ช่างอาร์มปล่อยศิลปิน
อย่างเดียว อยู่ใส่ล่ะข่าวที่คนตา พี่แกมเตรียมตัวนะคะ
อุ้ยรถทำไมสตาร์ทแล้วอ่ะ
อันนั้นรถพี่แอมแดนเซอร์
พี่แตมเก็บของห้องนั้นเลยอ่ะ
เก็บแล้ว
โอ้ยหนูนั่งเก็บอยู่
พี่แกไม่รีบนะคะเพราะแกไม่รีบค่ะ
แต่ว่าแกม
แต่ว่าแกมขึ้นคน
คนแรก
คนแรก
แรก
เอาสคริปต์มาเหรอ
ใช่เดี๋ยวแค่นี้ไอ้เรื่องไลฟ์สดอยู่ไหมนี่
พี่อาร์มพี่น้ำแต่งหน้าทำผมสวย แมนค่ะ
เป็นหนูหินแล้วค่ะพี่แต้ม
เป็นแม่บ้าน
แต่ผู้ที่แต่งฉันก็เลย
เฮ็ดงานอยู่นี่มา14 ปีแล้ว คิดฮอดบ้านหลายหลาย
ฉันเป็นหมอตรวจไข้
บางเทื่อโห
ฉันอยากได้วิงวิงที่ตาน่ะ
เป็นหมอใหญ่จอมสูง
อยากได้อันเนี้ย
อ๋ออันนั้นเสีย
พี่ต้องตามเอลิกแล้วล่ะ
อันเอียงก่อน
เพราะว่าเดี๋ยวต้อง
มีไหมอะค่ะ
เทียน
ส่งหน้า
ยาแตงโมไหมอะ
ทำไมของอันนี้มันเป็น
อย่าเปิดอันนั้นแล้วมันเหีย
ของจังหันในวันนี้
ทำไมอันนี้มันเป็นสีทองทำไมของฉันมันโอ๊ย
อะ
ของจังหันในวันนี้ไหม
เธอฉันเปิดแล้วมันเปิดไหม
ยังก็
ของจังหันในวันนี้อะ
เออมันแต่ว่ามันผูมันหลายโหด
ฮะ
อ๋อของจังหันในวันนี
ซีแกม ซีแกมส้คริปต์อยู่ไหน
แกงบะอึเห็นอย่างต้มปลาค้อนเห็น
สแกมซี
อุ้ยพี่
ไหม
แกมสคริปต์อยู่ไหน
เจนสวยมากเกิดสวยกินคน
อยู่ในไลน์
บอกว่าอย่า
มาก
ทำไมไม่มีอ่ะ
ชม
ดอกสุด
เออ
ก็พี่ออกสิ
ดอกทองดอกทองตลอดตลอด
ไม่ได้ออก
ดอกกินคนมาก
ก็ไม่ได้เชิญเข้าไป
เชิญเนี่ย
ตั้งนานแล้วแต่ก่อนมูล
สวยมาก
เอาสคริปต์อะไรงง
เพิ่นก็บ่มาเฮ็ดผมเด้
ฮัลโหลแม่
ก็เสร็จแล้วเราถึงโทรหาคิวมันไม่ว่างไง
อยู่ที่ไหน
ขอยแต่งหน้าแล้วแต่ก่อนมืออยู่ขอยแต่งหน้าคนแรกแต่ว่าเฮ็ดผมคนเกือบสุดท้าย
แม่ขอชุดหน่อยซีแกมก็จะเอาชุด
เพราะว่าข้าไปกินข้าว อุ้ยชุดน่ารักจัง
ตรงไหน
ไม่ใช่อาว่าสีเสื้อนี่ล่ะให้เจ้ามือนะเขาได้บอกว่าเจ้ามีแล้ว
ตรงไหน ตรงไหน
เอาไหน
อันพีเสื้อนี่
อ๋อ มา
มีแล้ว
มา 32ได้ไหม
ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนที่ชมว่าหนูสวยนะคะหนูก็สวยจริงๆนั่นแหละ
สแตมสวยมากลูกสแตมสวยเหมือนสาวอียิปต์เลย
โอ้ย
นับ นับ
พี่เจนนี่สวยเหมือน
นับก่อน
อะไรก็ไม่รู้
ไม่แน่ตอนนี้มันจะดี
เอา คือแบบจังสัน
สแตมสวยเหมือนสาวนาพัดถิ่นค่ะ
พี่เจนนี่เหมือนสาวบ้านโคกกระโดนเลยมาสันอุ้ย
อุ้ย สแตมเหมือนสาวบ้านนาพาทุ่งเลย
โอ้ยเขาเห็นผมว่าได้ยาย
มันสิบอเลีย มันสิบอเลียประเทศมันมีเวลาหน่อยแต่อีก20 นาทีหนึ่ง
แต่เบิ่งเรื่องข่อยจะได้ส่งผมที่ข่อยบ่ตรงที่บ่ตรงต้องตามใจข่อยเด้อมืออี
แมนเพราะว่าเจ้าคือบ่แม่นเห็นคนแหลกล่ะ
ส่งอันนั้นค่ะส่งเปียซองค่ะ
เยี่ยมตาล
ก็ยังมาแต่งหน้าอยู่
พี่รองเท้าไหม
ส่งมาหอบ
ไม่มี
เจ๊เจนนี่ได้ผมส่งมาหอบ
ซีแกม
พี่เจนนี่ก็คือได้ผมมัน
เรา
ซีแกมเปิดสคริปต์ให้พี่ดูหน่อย
ทรงเดิมนะคะทุกคน
ทรงเดิมตลอดเพราะว่าทำคนสุดท้ายตลอด
ไม่เอาไม่ชอบ
จะแจ้งให้ก่อน
ตีแกมาเร็ว
แต่แกลูก
คุณครูเปิดสคริปต์ให้หนูดูหน่อยค่ะ
มันอกอ่างเธอสิไป
เร็วหนูไม่ได้อยู่ในกลุ่ม
เราคิดถึงชายคนคอย
จะต้องเอาเอียงเหนียวเหนียวลงก่อนแล้วก็มาติดมัน
ที่คอยตายและเด็ก
ลากหันมา
คันว่ามีใจแล้ว
อยู่ใส่เราไว้ใส่เรา
เป็นน้อง
ส่งเพลงไงผมรู้ไหม
แกมันบอก
โอเค
เอ้าทำไมหนูไม่ได้ไม่เห็นเลย
ไปสีใส่ผมทำไม
ไอ
นี้
ก็
สแตมก็สวยขอบคุณค่ะเจนนี่สวยมาก
เดี๋ยว
เอาช่วย
ขอบคุณค่ะสวย
ไม่ได้
เจนนี่
เหมือน
นอนแล้วก็เนี่ยว่า
นิกกี้มินาจเลยขอบคุณนะคะ
ไฟอย่างอะไรเนี่ย
เจนนี่เซ็กซี่มาก
ไอดอลหนูเลยนะ
อุ้ยสวยเหมือนอิงฟ้าอุ้ยขอบคุณค่ะ
โอ้
โอ๊ยนึกว่าเมดอีหลีตื่นเหมือนอุ้ย
เอา
ตีแกมเหมือนอิงฟ้ามากกว่า
อย่างลงผืนลงผืนเออไปรวดไป
ซึ่งมันเป็นเขา
สวยกระโดดว่าสันเขาจะว่าเจนนี่ก็สวยกระโดดสวยจังเด็ดสวยกระโดด
ถ้าสวยตะโกนยังพอเข้าใจนะคะสวยกระโดดนี่คืออะไร
งง กระโดดเราพูดคำว่าสวย
กระโดดมันมีแต่กบมันมีแต่เขียดเด้ตอนนี้
โอ้พยายามมาทำจมูกกับพี่ดาว
ไฟลำบาก ไฟลำบาก
พี่ยาปัดแก้มกับไฟแล้วมวนขึ้น
ต้องไปเอาออก
ไป
ลงมา
เจ๊
ลงคอลงอะไรเด้อ
เอาออก
ก่อนตอนเกิดมาหนูไม่มี
ไฟแบกแบบแบกครอบครัวแบกทุกคน
ตอนเกิดมาหนูไม่มีนะ
เอาทำแรงเก็บตรงไหน
ที่แบบขึ้นมาเนี่ยบรูตัวนี้มีแบบไง
เออหนูมาได้ยังไงก็ไม่รู้
เมโทนิโปเท้าคุณ
น้องคอปเตอร์ไม่ได้มาค่ะ